โอเคก็กลับมาอยู่กันกับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอ้โง่โตะนะครับด้วยการมาแปลเนื้อเรื่องของเกมนี้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวจะมาต่อจาก part ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าภาษาอังกฤษของผมเนี่ยแย่เอามากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันมีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกแก้ไขหรือว่าจะสอนก็ได้นะครับ ตามอัธยาศัยเลยนะ ก็เราเนี่ยก็ยังอยู่ในบทนำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อตรง ปาร์ตี้น้ำชายามปกตินะครับ part 2นะ หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยตัวของเรมุกับมาริสะเนี่ยได้เจอกับตัวของซีคริสตัลนะครับ ก็มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ ก็มาโผล่ที่ศาลเจ้าฮาคุเรนะครับ บางทีมันอาจจะใช้งานได้ ไม่แล้วมันใช้ยังไงกันล่ะเนี่ย เฮ้ยมันใช้ไม่ได้อ่ะ เธอทำอะไรอยู่น่ะ ก็ทดสอบอะไรนิดหน่อยนะ ฉันพยายามส่งรูปออกไปข้างนอกเพื่อหาวิธีส่งคนจากภายนอกเนี่ยกลับออกไป เฮ้ อะไรนะ แต่ในหนังสือของ RQ เนี่ยบอกเอาไว้ไม่ใช่เหรอว่า เมื่อคนจากโลกภายนอกเนี่ยมาถึงที่ศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยก็จะสามารถออกไปได้ ส่งเธอกลับไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันรู้นะว่าในหนังสือของ RQ นะบอกว่ายังไง โอ้เหรอ เธอน่ะอ่านมันแต่ไม่แน่ใจในเรื่องวิธีใช่ไหมล่ะ เธอเนี่ยสูญเสียความเป็นมิโกะไปแล้วหรือไงอ่ะ ฉันน่ะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกนะ โอเค คนจากโลกภายนอกน่ะ มักจะสามารถกลับไปที่ที่พวกเขาจากมาได้ มักจะงั้นเหรอ เธอน่ะเป็นมิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเรไม่ใช่หรือไงอ่ะ หรือว่าไม่ใช่อ่ะ ก็เด็กผู้หญิงคนนี้นะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอะสิ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างดึงเธอเอาไว้ เธอเนี่ยไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะ เธอน่ะไม่ได้ทำตามหน้าที่ของมิโกะเลย แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงล่ะ ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะ เอาน่าไม่ต้องกังวลไปหรอก เธอน่ะไม่มีอะไรต้องขอโทษหรอกนะ และมาริสาน่ะก็เลิกพูดใส่ฉันแบบนั้นสักทีสิ แหมพวกเธอเนี่ยดูจะมี เรื่องบางอย่างที่ดูน่าสนใจดีนะ ก็เป็นโยไคช่องว่างนะครับ ยาคุโมะยูคาริ อะโยไคแต่ก็พอดีเลย ยูคาริ มาช่วยฉันหน่อยสิ มีอะไรใหม่งั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเธอน่ะ ลืมเรื่องเกี่ยวกับซีคริสตัลไปแล้วอ่ะ ฉันขอให้เธอเก็บรวบรวมมันแล้วก็ตรวจสอบพวกมันไม่ใช่เหรอ ซีคริสตัล นี่เธอตั้งชื่อให้พวกมันแล้วนั่นเหรอเนี่ย ใช่ก็พวกมันอ่ะดูเหมือนจะผนึกอะไรบางอย่างข้างในนั้นเอาไว้อ่ะฉันเลยเรียกมันว่าซีคริสตัล มีบางอย่างข้างในนั้นงั้นเหรอ ไงเธอพูดแบบนั้นนะ จริงๆแล้วไม่ต้องบอกฉันก็ได้นะ ฉันเองก็ยังไม่ได้ตรวจสอบอะไรมันมากนักหรอกแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีไปทั่วทุกที่เลยอ่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมากกว่าที่ฉันคาดการไว้นะ หรือบางทีพวกเขาอาจจะกำลังเสริมพลังให้กับพวกเขาเอง ฉันเองก็เจออันนึงในป่าเหมือนกันอ่ะ พวกมันอ่ะก็ดูจะไม่ได้อันตรายอะไรนะอย่างน้อยอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะพวกซีคริสตัลน่ะจริงๆแล้วดูจะอันตรายกว่าที่พวกเธอเห็นนะ พวกมันอันตรายยังไงกันอ่ะ ฉันบอกไปใช่ไหมล่ะว่ามันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างถูกผนึกไว้ในนั้นน่ะ แล้วก็พอฉันพยายามจะปลดผนึกออกอันนึงอ่ะ มันก็ระเบิดตู้มเห็นภาพชัดเลยล่ะ แล้วทีเนี้ยอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นอ่ะมันก็ระเบิดออกมานอกคริสตัลด้วย มันน่ะตรงเข้าไปในป่าล่ะ ทำไมเธอทำอะไรแบบนั้นน่ะ มันอันตรายนะน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันน่ะตรวจสอบเขตแดนของเกนโซเคียวแล้วอะไรที่ออกมานั่นน่ะดูจะเหมือนเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวนะ บางอย่างที่เหมือนกับมนุษย์ ตรงเข้าไปในป่าหรือว่าจะเป็นฉันงั้นเหรอ อะไรนะไม่มีทางอ่ะมันเป็นไปได้งั้นเหรอเนี่ย คริสตัลเนี่ยมันเล็ก พอดีมือฉันเลยนะ มนุษย์เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะ หรือว่าของเธอมันจะใหญ่มากหรือยังไงอ่ะยูคาริ ไม่หรอกพวกซีคริสตัลอ่ะมันก็ขนาดเท่ากันหมดแหละ เมื่อฉันเนี่ยปลดผนึกมันออกหนึ่งอันเนี่ยฉันเนี่ยก็มีความรู้สึกคุ้นชินอะไรบางอย่างอ่ะ ลางสังหรณ์ของฉันเนี่ยบอกว่า คริสตัลเนี่ยมันคือทางออกของ อะไรสักอย่างที่อยู่ข้างในนั้น อะไรนะ นี่เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ ทางออก เธออาจจะเรียกว่า รูหนอนหรือว่าแบบพวก รูในอวกาศก็ได้นะ แล้วตอนนี้เนี่ยเธอก็ บอกฉันว่ามนุษย์ที่ระเบิดออกมาเนี่ยก็มาอยู่ตรงหน้าฉันแล้วนี่ไง จะให้ฉันคิดว่า มันมีรูหรือมนุษย์หรืออะไรบางอย่างในคริสตัลนั้นนะ การอธิบายของฉันเนี่ยคงจะไม่พอสินะ มันก็คล้ายๆกับช่องว่างในอวกาศนั่นแหละ เป็นช่องว่างที่ล่องหนแล้วก็ถูกบีบอัดเข้ามาข้างในตัวของคริสตัลน่ะ ช่องว่างงั้นเหรอ ฉันเดาว่าเธอน่ะคงจะไม่ได้เป็นคนทำหรอกนะยูคาริ เธอดูจะมุ่งมั่นมากเลยนะตอนนี้เนี่ย ว้าว อ่ะ เธอประทับใจงั้นเหรอเนี่ย ดีจังเลยอ่ะ เธอน่ะแทบจะไม่เคยพูดดีๆกับฉันเลยนะเรมุ แต่ว่าโชคร้าย ฉันน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันหรอก ซีลคริสตัลเนี่ยมันลึกลับเกินไปสำหรับฉันน่ะ ฉันจะเก็บคำพูดของเธอไว้เฉพาะตอนนี้อะนะ แต่ว่าอย่าคิดว่าฉันจะไม่สงสัยล่ะ นี่น่ะมันต้องเป็นกลิ่นของเรื่องบ้าๆทั้งหมดนี้แน่ๆ แต่ว่าช่างเรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้น่ะ ฉันต้องการจะ พาผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับออกไปข้างนอก เธออะช่วยได้หรือเปล่าอะ ไม่อะฉันทำไม่ได้ อะไรนะ นี่เธอสูญเสียความสามารถหรือว่าอะไรอะ ฮ่าฮ่าคำพูดนี้มันออกมาจากปากของเธอเหรอเรมุ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่สามารถช่วยได้จริงๆ อย่างน้อยก็ตอนนี้อะนะ ในขั้นตอนการส่งเธอกลับไปน่ะ เราควรจะหาว่าเธอมาที่นี่ได้ยังไงก่อนหรือเปล่าอ่ะ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้มาจาก ช่องว่างที่ฉันสร้างขึ้น แต่ว่านี่น่ะคือสิ่งที่ฉันรู้ทั้งหมด ก่อนอื่นเลยเนี่ย เธอจะต้อง ตรวจสอบตัวของซีคริสตัลให้มากกว่านี้ แล้วเธอค่อยหาวิธีที่จะพา ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับออกไป ฉันน่ะไม่พอใจในสันนิษฐานของเธอหรอกนะ แต่ว่าฉันจะ รับเอาไว้แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ แต่ให้ดีเธอก็ช่วยพวกเราน่ะ หาทางส่งผู้หญิงคนนี้กลับไปทีสิ แทนที่จะรีบทำทุกอย่างทั้งหมดนี่เนี่ย บางทีอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็น รอแทนน่ะ ขอโทษนะ นี่มันเป็นความผิดของฉันเอง ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเลวร้ายเนี่ยมันก็เกิดอยู่ในที่นี่เป็นประจำนั่นแหละ ยังไงก็เถอะ ชื่อของเธอเนี่ย ฉันเนี่ยลืมถามไปเลยอะ อืม ความทรงจำของเธอเนี่ยยังคงเลือนลางอยู่สินะ แม้กระทั่งชื่อของเธอเองเนี่ยก็คงจะจำไม่ได้อะ มันคงแค่จะชั่วคราวเท่านั้นแหละ มันคงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดว่าจะไปไหนมาไหนทั่วเกนโซเคียวโดยที่ไม่มีชื่ออะ โอ้ ฉันเนี่ยมีไอเดียแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะตั้งชื่อให้เธอเอาไหมล่ะ เธอเนี่ยสูญเสียความทรงจำ งั้นชื่อว่าโรสซี่ไหมล่ะฮะ สูญเสียความทรงจำ เด็กหาย มันมีความหมายทั้งสองอย่างเลยอะ เจ๋งดีใช่ไหม เธอไม่คิดว่างั้นเหรอ ฉันจำชื่อฉันได้แล้วล่ะ เยี่ยมเลยพวกเราเนี่ยจะได้มีบางอย่างเอาไว้เรียกเธอสักทีอ่ะ ลอสซี่เนี่ยมันก็เป็นชื่อที่ดีไม่ใช่หรือไงอะน่ะ เธอน่ะเป็นโยไค บางทีเธอเนี่ยก็ทำตัวเล่นๆอย่างนี้เนี่ยแหละ ยังไงก็เถอะ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยคงจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ งั้นฉันเนี่ยขอแนะนำตัวก่อนเลยละกัน ฉันชื่อว่าฮาคุเรเรมุ เป็นมิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเร มิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยสำคัญต่อเกนโซเคียวมากเลยนะ แต่ว่าเธอคนนี้น่ะใช้เวลาทั้งวันกับปาร์ตี้น้ำชาแทนที่จะฝึกการเป็นมิโกะแล้วนะ ชิ ฉันน่ะไม่ต้องฝึกก็เก่งได้แล้วนะ ขอบคุณ ยังไงก็เถอะ ฉันน่ะชื่อคิริซาเมะมาริสะนะ เป็นแค่ผู้ใช้เวทมนต์ธรรมดาธรรมดาน่ะ ฉันกับเรมุน่ะรู้จักกันมานานแล้วล่ะ นั่นน่ะก็เพราะว่าเธอน่ะตามฉันไปมาทุกที่เลยอะสิ แน่นอนฉันน่ะทำแบบนั้น ไม่มีทางไหนน่ะดีเท่ากับการทำให้ตัวเองเนี่ยสนุกตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ต้องจำนะ ฉันน่ะยาคุโมะยูคาริ หรือว่าคู่นี้เนี่ยเรียกฉันว่าโยไคช่องว่าง ช่องว่างเนี่ยคือการตัดมิติในอาณาเขต ฉันมีพลังในการควบคุมมันน่ะ โยไคช่องว่างเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อหรือเผ่าพันธุ์อะไรของโยไคหรอกนะ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าเข้าใจผิดล่ะ เธอเป็นโยไคงั้นเหรอ ใช่ ฉันอะเป็นโยไคที่ดี ทุกวันหลังจากนี้ของเธออะก็คงจะต้องเจอกับเรื่องเหนือธรรมชาติเต็มไปหมดเลยล่ะ มันคงไม่ใช่เรื่องปกติของพวกคนที่อยู่ข้างนอกหรอก แต่ว่าเธอน่ะจะได้เจอกับโยไคทุกที่ในที่นี่เลยล่ะนะ ยินดีที่รู้จักนะทั้งทุกคน ยินดีที่รู้จักเช่นกัน ฉันเนี่ยขอต้อนรับเธอในฐานะตัวแทนของเกนโซเคียวแล้วกันนะ ยังไงก็เถอะพวกเราเนี่ยไม่สนใจตัวของซิลคริสตัลไม่ได้หรอก จากที่ยูคาริพูดมาเนี่ยมันดูจะอันตรายมากเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าพวกมันถูกปลดผนึกออก เป็นไปได้ว่าเราเนี่ยอาจจะต้อง ผนึกพวกมันอีกขั้นหนึ่งอ่ะ ฉันไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่ชัวร์เลยว่าต้องเป็น ไอเทมเวทมนต์แน่ ฉันจะเก็บดูแลเอาไว้เอง ได้เลย แต่ว่าฉันน่ะไม่ช่วยเธอหรอกนะ ถ้าเกิดว่าเธอน่ะไปติดอยู่ในช่องว่างอ่ะ แล้วก็ออกมาไม่ได้น่ะ อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ ฉันไม่อยากให้มันเกิดอะไรแบบนั้นหรอกนะ ผนึกของบางอย่างที่ถูกผนึกอยู่แล้วงั้นเหรอ double barrier งั้นสิ พวกเราที่อยู่ภายในมหาเขตแดนฮาคุเร อะไรก็คงจะเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะกับมิโกะที่ยอดเยี่ยมทั้ง การภาวนาแล้วก็ทำพิธีกรรม ฉันเนี่ยจะช่วยสักหน่อยละกัน เป็นคำที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมาจากเธอเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนสร้างเรื่องแล้วก็ทำลายศาลเจ้าอีกแล้วก็ ฉันน่ะก็คงจะหัวเราะจากใจจริงเลยล่ะ เหตุการณ์อื่นงั้นเหรอ พวกเราเนี่ยก็กำลังเจอกับปัญหาใหญ่อยู่ไม่ใช่หรือไงอ่ะ มันเป็นหน้าที่ของเธอนะที่จะต้องแก้ไขเรื่องนี้น่ะ ก็นี่แหละทำไมฉันน่ะถึงไม่เชื่อใจเธอน่ะ แต่ว่าเราเนี่ยคงจะมาเสียเวลามากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ ฉันอาจจะต้องแก้ไขมันให้ได้ โอเคก็ น่าจะประมาณนี้นะ ค่อนข้างจะไม่ใช่ค่อนข้างอะแปลมั่วมากนะครับ part นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันมีหลายจุดที่แบบ ผมค่อนข้างจะงงๆอะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้ายังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาพิมพ์บอกกันได้นะครับ โอเคก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะว่าคลิปของผมเนี่ยลงมาใหม่แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย